คุณหมอครับ หน้าผมมันเป็นแบบนี้ครับคุณหมอ อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าฝ้ากระนะครับคุณสมชาย เนี่ยครับคุณหมอ คุณหมอพอจะมีอาหารเสริมตัวไหนแนะนำผมบ้างไหมครับ ผมอยากจะดูหล่อเท่ดูดีตลอดเวลา โอเค โอเคครับ เดี๋ยวหมอจะแนะนำอาหารเสริม สี่ ตัวนะครับที่ช่วยรักษาฝ้ากระได้จริงๆ ให้คุณสมชายนี่กลับมาหล่อเหมือนเดิมเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณ
เริ่มที่ตัวแรกนะครับคือ pycnogenol เป็นสารสกัดจากเปลือกสนนะครับที่มีงานวิจัยรองรับมาสามารถลดการสร้างเม็ดสีได้จริงๆนะนอกจากนี้แล้วช่วยลดเลือนริ้วรอยให้กับใบหน้าของเรานะครับเปลือกสนฝรั่งเศสอ๋ออ๋อบองชูบองชูตัวต่อมาเลยคือ pearl tomato นะครับตัวนี้เป็นสารที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับสรุปมันคือมะเขือเทศหรือไข่มุกครับมะเขือเทศสีขาวนะครับเพราะมันคือแคโรทีนอยด์ประเภทหนึ่งนะครับที่ไม่มีสีนะครับเวลากินไปแล้วเนี่ยจะไปอยู่ตามผิวหนังของเรานะครับช่วยให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วก็ลดความเสียหายและความหมองคล้ำของผิวหนังเราที่จะเกิดจากการที่โดนแสง ยู วี มานะครับทำให้เหมือนกับเรามีครีมกันแดดอยู่ภายใต้ผิวของเราอีกทีหนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ได้ทาเลย ตัวที่สามเลยก็คือกลูต้าไธโอนนะครับผมถ้าเป็นอาหารเสริมต้องกินเป็น reduced form นะครับผมหรือฟอร์มที่เข้าไปในร่างกายและพร้อมใช้งานเลย ช่วยลดเม็ดสีของเราได้นะครับมันจะทำงานควบคู่กับตัว pycnogenol หรือตัวสารสกัดเปลือกสนได้ดีมากๆเลยนะครับในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีนะครับผมช่วยกำจัดสารพิษให้กับร่างกายของเราด้วยนะครับว้าวเราจะกลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้ว ส่วนตัวสุดท้ายเลยคือ acerola cherry นะครับผมเป็นสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่ให้วิตามินซีในปริมาณที่สูงมากๆนะครับผมซึ่งมันจะดีกว่าการกินวิตามินซีทั่วไปเพราะมันคือวิตามินซีจากธรรมชาติจริงๆเลย การกิน acerola cherry นอกจากจะให้วิตามินซีแล้วยังให้ไบโอฟลาโวนอยด์นะครับซึ่งมันจะไปเสริมฤทธิ์กับวิตามินซีทำให้วิตามินซีในร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมได้ดีขึ้นนะต้านอนุมูลอิสระนะครับลดเลือนริ้วรอยของเรา แล้วก็ช่วยในการเสริมภูมิต้านทานให้กับเราได้ดีมากๆไปลองเอาสี่ตัวนี้ไปปรับใช้ดูนะครับอีก สองถึงสาม เดือนค่อยมาติดตามอาการกับหมออีกครั้งนะครับรู้ไหมว่าหมอเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผมเลยนะครับ